นี่เด้อติดหอดหาใจอยากมียับ นี่เด้อยำหมูยอ
อืมเดี๋ยวมุย
อันนั้นไม่หา
อันเหลืองๆหั่น
เนี่ย
ตัวนี้บ่ตัวนี้นะ
เอ้ารถมาพอดีป่ะ
ฮะ
บอกเพิ่นบ่เฝ้ารอกเพิ่นบอกเพิ่นหาก็ได้
สิไรอ่ะ
อาจจะใหม่เด้
เออ
อย่างนึงวะ
เดี๋ยวจะบอกเพิ่นหารอก เออ เอาถุงใส่
ต้องใหม่
นะ
เอาอันนี้บ่แน่
ยังตัวนี้
สองอันหาอะไรอยู่วันนี้ มีต่อ
ไม่แต่ซ้ำ
เออ
แห้งได้ จะสองใหม่แล้วตัวไหนต้องเสร็จ
ได้บาทหนึ่งเด้อ สบายดีพี่น้องกลับทักทายสบายดีเด้อ
อ่าฮะ
ตอนนี้ Khamseng กับสาวๆอยู่วัดภูจำปาสักเนาะพี่น้องเนาะ มา ดิน พาเมียมาลิน <laughs> ฝนตกห้ามซ้ำพี่น้อง
จะคือบอกว่าพาน้องมาดิน
เออพาน้องสาวมาลินเนาะ
เออ
มันเมีย
อืม หิวข้าว <laughs> หิวข้าวก็แวะซื้อ
เออ มาหาผู้สาวจ้ะ
เอา หนาไปง่ายกว่ากัน
จ่ายเด้อสันเด้อ
พอดี16เนาะ
เจ้าเจ้า
รอข้าน้อยด้วย
ตาได้ข้าวหนึ่ง
เต็มเลยพี่น้องรถโดยสารเนาะ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้เราก็หาลงมาเนาะหาก็ลงมาเนาะมาเพราะว่า
อืม
Khamseng หิวเขาหิวพี่น้อง
เกือบขาดซื้อให้ไหมในเด้อหันเกือบ
เกือบรูด
<laughs> มาดินน้ำมือเดียวก็เกือบขาด
เกือบรูด บอกถือสองในตี้เนาะเพื่อไว้กด
เออ
เบากับแสงแม่นบ่
ฮะ
แม่น
ฮันเด
บ่เห็นเพจจะอยู่
อ่า
แม่นบ่
ฝากติดตามได้
ฮันเด
กินหอยแม่นบ่หรือจะได้ตอนนั้น
กินทุกอย่าง
หวานก็ไว
กินทุกอย่าง
เลสซี
ของหนา Khamseng บ้านนาเด้อเนาะ
เออจะกันยังไปคนดิ
ไอ้ติดตาม ให้นี่
เจ้าเจ้าเจ้า
อันนี้แป๊บนึง
จะได้บ่เห็นตัวจริงเนาะเห็นใน
ถ่ายในเด้อแป๊บนึง
หัว
โทรศัพท์มันเดือดทอปมือเด้อไว้คนนั้น
<laughs> บอก
ตอนนี้ตัวบางแง่บ่เจอแล้วเนาะ
ในอันนั้นโทรศัพท์ตัวน้อยๆเหรอ
เออทอปมือนี่ที่เพิ่นน่ะเพิ่นอยู่ตัวบางแง่ก็บ่เห็นเด้อไอ้ตอนนั้นกินหอยบ่ไปอยู่เป่าสวนบ่ตอนนั้น
เอ้ย
อืม
น่านเจออยู่ขอเบิ่งอยู่
อืม
อย่าง
ขอเบิ่งเจ้าคืนนี่เนี่ย
ฮ่า ขึ้นฟีด
โอ้น้อยบักแง่ไปแต่แสบเว้ย
เออ
เว้าผู้เดียวจับแจวผู้เดียววะไปแต่แสบต้องอยู่
อือหือ
กดติดตามให้
ขอบใจขอบใจ
เจ้าเจ้าขอบใจ
กดไลค์กดแชร์
เออ
ได้
ให้เด้อเจ้าขอบใจ
โอเค
ขอบใจ
เด้อ
เจ้า
ไปกดแชร์ในเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
ห่วย
คุณนี่
เอาเข้าไปย่างไปนิดนึงอะไร
ไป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 
พูดถึงมันลงไป
ไม่ ไปไปโอ้โห พวกเขาแตก
ช่วงผมเข้าใจหอ
เรือหิ้วหมดเลย
เปียกมั้นี่
เปียก
เปียก ห่านเปียกอี
เปียก
เปียกอีดิ เอ้ย
ไปน้ำไปเลย
ไปเลย
เต็มแล้วจ้า
กินเปรี้ยวนะ เกือบขาดพี่น้องซื้อให้ไหมนี่เด้อ
มันมืนอยู่หันเดียวไม่ได้
เทียมเม็ดบวกเลย
มือปาก
เออ
อยู่ใจ
บ้านเกิดอยู่
เออ
มาเที่ยวนะมันเนาะ
มาเทศยาไหมมาติดมากับทีมงานรถตู้คันเต็ม
แม่อยู่บ้านสะพายบ่
แม่
จากอันนั้นบ่จากพอเผาบ่
เออได้อยู่
บ่ เออ
ได้อยู่เสียยา
เออไปเฮ็ดไปไสยะ
2018
อ๋อ
เวียงจันทน์ส่วนใหญ่
โอ้ แห่จะมากินของค่อยอ่ะนะ โอ้ย ซื้อไว้ซื้อมายังต้องกินแล้วโอ้ย
ถ้ามาลงมาเลย
โอ้ยแล้วนะตั้งใจกินแล้วนะ
เฮ้ย อาจจะได้ที่ยนต์เมา เอารถอยู่เดียว ขับรถมาเองเมื่อยหมด
จ้างซูเปอร์ตัว
มาก็มา
มันน่าสบายถ้าจะเอารถส่วนตัวมา
แล้ว
ว้าย
ไปลงไปจอดลุงให้เนาะ
จอทางลัด ใช่แล้ว
ครอบครัวเมย์เป็นลงมาเที่ยวจากไชยาจากเวียงจันทน์
แม่
ไป
เอาบ่แม่นขั้นจองเฮาบ่นะ ขั้นจองเฮา
บ่ได้มา
นี่พี่น้อง เขาก็สิหาเป็นลักษณะ กกอันไหนเนาะกกอีสานกกซัก
มาเที่ยวได้จังมือ
มาเบิ่งมาเบีย
เออ
โอ้ย
เออ
มาคนแล้วเบีย
เอ้ยห้ากว่าหนักวะ เดี๋ยวเขามาเที่ยวเลย ช่วงนี้ก็ ต่างชาติก็มาเที่ยวก็บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะยามแล้งหั้นอันนั้นต่างประเทศได้หลาย
เบิ่ง หน่อไม้
หากันแล้วแม่นี่
อีกเลย
<laughs>
เก็บทุกอย่างดีๆนะแต่
โอ้เอามาถามเลยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเอาลูกมันตีให้เดือด
จะมาคำโพดเนาะ มาสองเพลงเพื่อ
ช่วง9 โมง 10 โมง ไป เมื่ออะไรไปดิฮะ เหมือน ขยะคือ
บักเหาะ กินน้ำบ่กิน กินน้ำบ่กิน กินแล้วมาซื้อเอง
อืม
ไปดูบัวกับบ่ขาดเกิดมาเกิดมาขาดมาขาด
แสดงมาดวงบ่เข้ากัน สะบัดผู้ จะมันได้โต๊ะข้างหลัง
ต้องถือ ตอนไปเอาบัวหันถือ มันมานี่เขาก็ถือ มันกับมือเมื่อมันกับปุ่นจริงๆ ต้องแกกาว
ใช่บ่มันขาด
มันบ่ได้ขาดดอกมันรุด
มันรุดก็ซ้ำมันขาดนะพี่น้อง ฝากซื้อไม้ให้ได้ด้วยนี่ เอามาเที่ยวนำ ก็เกือบขาจับ
ซื้อมาเถอะ
เก็บถิ่มใหม่เบิ่ง
เริ่มมาฮะ
จะซื้อให้เขาใหม่เด้อ
ทีมเลยพี่น้องเนาะ
ซื้อให้ใหม่เด้อเกิดเพิ่นเด้อ
ใจบ่นี่
เอ้า
ใจบ่
ให้จะได้แบบมันขาดเนาะ
เฮ็ดใจได้นี่พี่น้องเนาะได้ออกไปนี่แว่จะซื้อไปตามขู่ มันก็ใส่เองนะ
มาใส่เอง
โอ้ยโอ้ย
เอาแม่เพ่งขาวเลยหันเท้า ฮะ
คือเป็นเสียใจ
ถ้ามีขับปุ่นเอาปะ
พาสาวผมมา สาวมาเที่ยวเนาะ
มาเที่ยวกันค่ะ
มาเที่ยวจนเกิดขาดพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นหยัง คุ้มอยู่บ่
มาจนเกือบขาด
ไปจนเกือบขาดพี่น้องเนาะจักซ้ำได้แหละคือสิคุ้มอยู่แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าพ้นก็ตกห้ามอีก จะคุ้มบ่คุ้มพี่น้องเนาะ
ยางนะมา
เละเทะเบิดหน้าแต่ละคน
มาแต่หาถ้วย
จักมันลุยบัวฮะ เกิน อยู่กับคุณ
แต่ว่าทั่วไทยทั่วต่างประเทศลงมาลินไลน์เนาะพี่น้องเนาะนี่เด้นี่รถเมล์แล้ว ก็รถไสยบุรีเนาะ ลงมาเที่ยวไลน์
ไสยบุรีที่นี่เป็นถิ่นเกิดนาง สาวทาสหญิงหังหัวใจยังว่างคนละไสยะ
ไปเลยนะคันว่าแล้วก็ไปเลยไปออกจากสาเลยขึ้นรถเลยได้อพี่น้อง คลิปนี้ก็มาลินเนาะแต่ว่า เจอความสวยเนาะ ไปนำกัน มาคุยกินน้ำน้ำฮะ พาสาวๆเที่ยวเนาะเฮ้หัวมากินน้ำไปโยกเบิด โอ้
ออกคืน
อะไรพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่เด้อพี่น้องเนาะ ขี่โดยสาร ทั่ววัดภูพี่น้องเนาะ
กดไลค์ก็แชร์หอด่านซับ
<laughs>
ด่านซับพี่น้องผู้สาวฝากด่านซับ
อืม โอ้ขนอนลาดซับในคากเราเล่น
ซับหมู บ๊ายบาย